ด้วย
รองนายกรัฐมนตรีจัดชุดไล่ล่าจับกลุ่มนายสุเทพเทือกสุบรรณมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นหัวหน้าชุดเบื้องต้นพบที่พักของนายสุเทพอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านราชประสงค์มีการคุมเข้มถึง 40 คนใช้รถ 8 คันซึ่งเป็นอุปสรรคในการจับตัวส่วน 2 ผู้ต้องหาพกอาวุธปืนที่ตำรวจนนทบุรีจับได้เผยไม่ได้เป็นกาดกปปส.แต่ร่วมชุมนุมแล้ว 7 ครั้งเจ้าหน้าที่พบ1 ใน 2 เคยมีคดีพยายามฆ่า พระภิกษุยิงตัวตายในที่พักสงฆ์เขาน้ำทิพย์เจ้าสำนักเผยผู้ตายจำพรรษาได้3 พรรษาและมักจำวัดในกุฏิเพียงรูปเดียวคาดสาเหตุมาจากความเครียดและคลั่งไคล้เรื่องไสยศาสตร์เคยทำเครื่องรางของขลังและชอบคิดว่าตนเองมีร่างทรง กรมอุตุนิยมวิทยารายงานเมื่อเวลา 12:18 น.เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.0 ริกเตอร์จุดศูนย์กลางที่ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหาย
สนับสนุนโดย Attack 3D Clean Action